สวัสดีครับ สวัสดีพบกันเช่นเคยนะครับ กับสมบูรณ์ เพ็งศรี Rc ปากช่องนะครับผมนะวันนี้ก็จะมารีวิวกับ เครื่องบินเครื่องบินนะครับผมนะ กับ F หนึ่งหนึ่งเจ็ด นะครับผมลำนี้นะครับ ตัวนี้เป็นโครงสร้างนะครับเป็นฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ ก็ เหมาะกับ มือใหม่ที่ว่าเล่นเครื่องบิน ประเภทเทรนเนอร์เป็นแล้วนะครับ อยากจะเล่นประเภทที่มันทำความเร็วนะฮะแล้วก็เน้นเรื่องความแข็งแรงทนนะครับผมก็ แบบนี้มันก็จะตกได้ หลายๆรอบอยู่นะครับนะก็แข็งแรงแต่ถ้าเป็น พวกเครื่องบินเอ่อ F นะ F สิบหก F สิบแปด F ยี่สิบสอง อะไรพวกเนี้ยนะครับ มันจะเป็นโฟมอ่าถ้าเป็นงานไทยก็คือโฟมโฟมห้ามิลโฟมอัดอะไรพวกเนี้ยครับ แล้วก็ถ้าเป็นงานของโรงงานนะครับ ก็จะเป็นโฟมหล่อ ก็คือพวกนี้พอลาบินแล้วมันตก หัวมันทิ่มลงทีเดียวก็มันก็จะหักนะฮะมันก็จะโอกาสโอกาสที่จะได้คืนก็ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะมันจะพังนะครับผมโอกาสพังมันเยอะนะครับผมเอาง่ายๆเลยนะแบบนี้ก็จะ ทนแล้วก็ ราคาไม่สูงมากนะครับ จะใช้ servo สองตัวนะครับเนี่ย servo สองตัวล็อกแน่นเลยนะครับ นี่เห็นไหม ประมาณนี้นะครับผม speed มอเตอร์ก็ทั่วไปนะครับผมราคาไม่แพงมากนะครับ อ่าเสียบ ก็นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นฝาครอบนะครับ เวลาบินอย่าให้ฝาหลุดนะครับ โอกาสที่มันจะหลุดก็ต้องบอกว่ายากนะครับ เราแต่ว่าเราต้องใส่ให้ถูกนะครับ ก็คืออันเนี้ยครับตรงนี้ก็คือต้องต้องให้อยู่ด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็นไม้แหลมนะครับ ก็คือ ไม้แหลมนี่ไม้แหลมนะฮะไม้แหลมจะมีสองฝั่งนะครับ ไม้แหลมก็จะ เข้ามาอยู่ในในรูฟิวเจอร์บอร์ดเนี่ยนะครับนะอยู่ในรูฟิวเจอร์บอร์ดก็แล้วแต่นะครับ อาจจะรูที่หนึ่งรูที่สองหรือรูที่สามก็แล้วแต่นะก็ดูความเหมาะสมเอานะครับ เดี๋ยวขอ อนุญาตเก็บสายไฟสัก นิดนึง จะได้พอเราเราใส่ ฝา ไอ้เครื่องบินเนี่ยจะได้ไม่ไม่มีปัญหานะครับอ่า อ่าประมาณนี้แล้วกัน ก็ ตำแหน่งแบตเตอรี่ตำแหน่งแบตเตอรี่ก็ ถ้าดูง่ายๆก็คือ center นี่แหละกลางแบตเลยครับเนี่ยอ่ะกลางๆแบตอยู่กลางๆเลย นะครับ ก็รัดแล้วดึงให้มันแน่นๆนะครับ เดี๋ยวขอดึงใหม่ อืม อืมดึงให้มันแน่นๆนะครับแค่นั้นเอง นะแค่นี้ก็อยู่แล้วครับผมนะ ประมาณนี้กลางๆไว้กลางๆไว้อันกลางๆไว้ ซี จี จะจะอยู่ประมาณเนี้ยครับนะเดี๋ยวผมใส่ฝาให้ดูครับนี่ สวมเข้าไปครับ อย่างนี้แล้วก็ ตัวนี้ก็ประมาณ อ่ะรูที่สองแล้วกันอ่ะ อ่ะรูที่สอง อ่าแล้วก็ดันเข้าไปให้สุดเลยนี่ นะครับ ประมาณนี้แค่นั้นเอง ตรวจเช็คก่อนทำการบินนะครับ อัพ บานพับก็จะยกทั้งสองฝั่งนะครับ เห็นไหมครับอัพ เอียงขวาเอียงขวาก็ aileron ขวายกเอียงซ้ายซ้ายยก down หัวทิ่มหัวทิ่มไม่ค่อยได้ใช้นะครับ นอกจากว่าเราเล่นเก่งแล้ว นะครับจะบินผาดโผนม้วนตีลังกาอะไรก็ว่าไป อ่าขออนุญาตครับตรงไหนดีวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะบินลายไหนดีลูก ลายนี้เหรอ ลายนี้ เดี๋ยวหาดูลายก่อนนะเพราะว่าไม่อยากไปแถวแถวสนามไดกอล์ฟนะเสียงมันดัง รบกวนเขานะครับเดี๋ยวนะ เดี๋ยวพ่อจะเหวี่ยงไปนี้ แล้วพ่อก็จะบินไปนู่นโอเคตามนั้นเนาะถ้าเราเหวี่ยงไปนี้มันอาจจะอุบัติเหตุ โอเคไหม
ค่ะ
มองเห็นไหม
เห็นเป็นเหมือนนกเลย
มาทางนี้เฉยเลยเอาหมุนก็หมุนมาก่อน มันมืดอ่ะเนาะเหลี่ยมนี้ไม่มืดมั้ง
ไม่ ไม่มืดค่ะ
เอาเหลี่ยมนี้เฉยเลยตรงนั้นมันมืดนะเหลี่ยมนั้นมันมืด อ่ะไปใหม่ไปใหม่เอาเหลี่ยมเดี๋ยวหาเหลี่ยมบินจนได้แหละ
อืม อืม
เจอพ่อหลอกใช่ไหมล่ะพ่อวนขวา นึกว่าพ่อจะวนซ้ายใช่ไหมล่ะ
กล้องมันปรับไม่ทัน
อืม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเสียงมันดังมากเลยรบกวนเขา เดี๋ยวเราจะไปวนเอาเครื่องลงนะครับ ก็ต้องรบกวนเขานิดนึง อ่าเดินหน้ามาลูกเดินหน้ามา จริงๆก็ไม่ต้องวนไกลขนาดนี้ก็ได้ครับแต่ผมก็ บินไม่เก่งครับ <laughs> เกือบสุดเลย นะ ก็ ก็ถือว่าบิน มาตรฐานดีนะครับก็ บินได้แบบเต็มที่เลยนะ จะล็อกคันเร่งแบบร้อย แม็กเลยก็ได้นะครับก็ความเร็วมันก็ ก็จะเร็วได้ระดับหนึ่งนะครับส่วนเรื่อง มอเตอร์ speed นะครับ ถือว่าไม่ร้อนนะครับก็ถือว่ามาตรฐานนะอุ่นนิดๆ speed ไม่ร้อนเลยมอเตอร์ก็อุ่นนิดๆนะครับ แบตเตอรี่ โอเคนะไม่ร้อนเลยนะ อุณหภูมิน้อยมากแทบจะไม่มีเลยนะครับทีนี้เราก็ดึง ดึงนี่ดึงปลั๊ก ที่เครื่องบินออกนะครับ แล้วเราก็ปิดสวิตช์รีโมท แค่นี้เองนะครับ กับ F หนึ่งหนึ่งเจ็ด นะครับผมลำนี้ก็ แข็งแรงดีทนดีนะครับผมนะ ท่านใดสนใจก็สอบถามได้นะครับกับ สมบูรณ์ เพ็งศรีRcปากช่องนะครับผมนะ Facebook Facebook นะครับอยากจะติดต่อ เครื่องบิน F หนึ่งหนึ่งเจ็ด หรืออยากจะติดต่องานซ่อมเฮลิคอปเตอร์ อ่า ซ่อมอะไรล่ะรถเรือเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์นะ เรารับทำนะครับผมนะ ไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด สอง แปด หก หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง ขอบคุณครับทุกท่านที่ใช้บริการสวัสดีครับบ๊ายบาย เยี่ยม